สบายดี เข้ามาในเมืองกับน้องสาวเด้อ มาหลิ้นแคมของพี่น้อง มาหลิ้นแคมของสะหวันนะเขต มุกดาหาร สะหวันนะเขต พญานาค พากันออกมาเล่นในเมือง มาหากินน้ำมะพร้าวสดนะ แคมของ นี่ น้ำมะพร้าว อากาศลมลม น้ำของก็ลงเลยเด้ ลงหลายแล้ว เห็นหาดเห็นหยังหลายเลยเด้ น้ำของก็ได้ โอ้ย อันนั้นก็หอแก้วมุกดาหาร หากแต่พี่น้องบ่เห็นดอก มันไกล แม่หมอนซุ่มสายบ่เป็น โอ้ย เขามโนโลม พระใหญ่ บรรยากาศแคมของ อากาศดี สดชื่น น้องสาวเขายืนอยู่ สั่งมะพร้าวแล้ว ต้นไฮต้นตาล เออ ค่ะ ค่ะ ได้มะพร้าวคนละลูก กินกับน้องสาวคนงามข่อย
สบายดี
<laughs> มาพี่น้อง มากินน้ำมะพร้าวสดนำกันเด้อ โอเค คนสมองกิน มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินน้ำมะพร้าวเด้อ มาชน
ข้าวน้ำหอม
Happy New Year.
<laughs> ปีใหม่ สบายดีปีใหม่ วันคริสต์มาส ออกมาเล่นนำน้องสาวมื้อนี้นะ ก็เลยพากันเข้าในเมือง ไปหากินมะพร้าวน้ำหอมหวาน น้ำข้าวสดซั่นเด้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
พากันออกมานั่งเล่นซิวๆ แคมของพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้ สดใส คุณแม่ก็ใส่สีบานเย็น สีชมพู ทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีเนาะ ยามมื้อแลง แคมของนี่
เย็นคักเนาะ
เย็นคักอีหลี ลม อากาศดีว่าซั่นซะ
บ่อยากเห็นเนาะ ไอ้บัน ก็ยังได้ใหญ่ทันไปนำกันเนาะ
ป้า ลมมาเลย
ใหญ่เป็นสาวทันไปนำกัน
ใหญ่เป็นสาวไปนำกัน นี่เอื้อยคนนี้นะยำข้าวป้อน นี่ดูดนมเอื้อยอีกนี่เวลาแม่บ่อยู่
อีหลี อีหลีบ่โอ้ยนายเด้
อ้าวก็ได้
นายเด้
เท่าเบิ้ล อีแม่ออกจากตะลึงโตนตะลึงข่อยก็ขึ้นแท่นตะลึงปุ๊บ
เออ อืม
ก็ได้เท่าเบิ้ล
อืม
เวลาเราไปหันไปนี่ไปหากินหายากกะถิ่มเจ้าไว้น้ำข่อย
อืมกินนมเจ้า
กินนมข่อย
แหมอีแม่ข่อย
สิว่าได้ได สารพี่น้องเอ้ยกินนมเอื้อยได้นี่ไหน นมเบงเบง ผู้ร้านกินแล้วกับ
อืม
คุณอาสาวกินคุณอาสาวกับหลานกินน้ำกันนมเอื้อยน่ะ ยังมาทันยังมาเป็นสาวได้ไปห่วมกันอยู่นี่
ยังได้ไปอยู่เนาะ
ยังได้ไปน้ำกันอยู่ ตะลอนตะลอน
แม่กับลูกว่าซั่นเนาะลูกสาวกกเนาะ ลูกสาวกก
สาวกก <laughs> ม่วน ว่าติดเอื้อยได้น้องคนนี้นะติดเอื้อยได้ อันน้องสาวคนนั้นน่ะอยู่เพื่อนข้างๆนั่นบ่นะปานใดดอกอันนั้นบ่สนเพิ่นดอกนะเพิ่นโลกส่วนตัวเพิ่นอันนั้นน่ะ <laughs> บ่วนน้ำพี่น้ำน้องขนาดนั้นน้องสาวอยู่ใกล้ข้างๆอะยังบ่ถามกันจักเทื่อมาเล่นน้ำกันอันนั้นน่ะ เพิ่นโลกส่วนตัวเพิ่นอันนั้นน่ะแล้วก็เอื้อยมาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเป็นหยังจะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่อยากรบกวนเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องเขาหยังดอกพี่น้อง <laughs> โลกส่วนตัวของเพิ่นเนาะ
แม่
เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเขาหยังเฮาดอกเพิ่นนะ
แม่น
เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นลูกสาวสองเลยเนาะ ได้เคยแล้วบ่ ยังเนาะ อยู่กับลูกสาวสองคนน้องสาวคนนั้นน่ะเอื้อยเพิ่นน้องติดคนนึง แต่แม่หมอนบ่ได้ถ่ายบ่เฮือนเฮียนเฮียงกันอยู่แต่ว่าบ่ได้สนกันเด้อน้องบ่ได้ให้ได้ยากหยังกันดอก แต่ว่าอยู่ไผอยู่มันว่าซั่นซะถามกับน้องอยู่นำกันน่ะ แล้วเฮือนแคมทางหั่น ก็อ้าย ที่มามื้อนี้น้องสาลาอันนั้นน่ะ อันนี้เป็นเอื้อย มามื้อนี้น่ะเพิ่นประจำอยู่เหนือพ้นนั่นน่ะ เพิ่นเป็นตำรวจเฒ่าอันนี้น่ะ อัน งานนักโทษว่าซั่นซะ ควบคุมกับนักโทษทางเหนือคือแก้งคันพุ่น ลูกชายอันน้องสาลาแม่มอนน่ะ ดนๆดอกเพิ่นมาเทื่อหนึ่งหาก็มาเนาะ
แม่นก็มา
อันนี้ก็มาเฮ็ดน้ำเฮือนเลยจังอยู่เฮิงไงเนาะ
ลาผักเลย
แล้วผักมาเป็นอาทิตย์แล้วแม่นบ่
อาทิตย์หนึ่ง
เออ
ปลายเลยสิเข้า2 อาทิตย์แล้วนี่
เออ ແລ້ວກໍຕິດກັນນີ້ກັບເອື້ອຍຜູ້ນີ້ ນ້ອງຊາຍນະກໍໄດ້ ຖືກກັນນີ້ໄດ້
ແມ່
ຖືກກັນ ຖືກກັບເອື້ອຍນີ້ ຖືກກັບເອື້ອຍນີ້ ດົນແລ້ວເດ້ 2 ປີກວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນກັບເອື້ອຍ ດົນແລ້ວເພິ່ນຫາກໍມາ ແຕ່ກ່ອນຕອນເພິ່ນຢູ່ພະລານນັ້ນ ໄປຫຼິ້ນຢູ່ເລື້ອຍນັ້ນ ນຳອ້າຍເພິ່ນນັ້ນນະ ນຳອ້າຍວັນເພິ່ນນະ ໄປຕະຫຼອດຢູ່ໃນຫັ້ນນະ ແຕ່ກີ້ເພິ່ນປະຈຳຢູ່ພະລານເນາະ
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ອອກຈາກພະລານແລ້ວເພິ່ນໄປປະຈຳຢູ່ອັນເໜືອບັດນີ້. ອັນຢູ່ນີ້ແບບວ່າມັນຊິມີຕອນຄ່ຳໆເນາະ ຄົນຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄ່ຳໆ
ອັນຊ່ວງນີ້ນະ ຄົນຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ຕອນນີ້ມັນກໍ 4 ໂມງ
ຊ່ວງນີ້ກໍຈະອອກມາອອກກຳລັງກາຍ ມາຍ່າງຍາມແລງນີ້.
ອອກກຳລັງກາຍ.
ເອີ ອອກກຳລັງກາຍ ມາຍ່າງ ມັນມີໝ່ອງອອກກຳລັງກາຍຢູ່ລຸ່ມ.
ຢູ່ລຸ່ມ
ອອກກຳລັງກາຍ ແມ່ນ.
ຢູ່ລຸ່ມອອກກຳລັງກາຍ ເຂົາພາລູກພາເຕົ້າເຂົາອອກມາຫຼິ້ນ ອອກກຳລັງກາຍ ນີ້ແຫຼະ ເມືອງສະຫວັນພີ່ນ້ອງ ເມືອງສະຫວັນ.
ສະຫວັນເມືອງຄົນ.
ສະຫວັນເມືອງຄົນ ມາທ່ຽວເດີ ມາທ່ຽວເມືອງສະຫວັນ ມຸກດາຫານໃກ້ໆ ຂ້າມມາແຍບ ບໍ່ໄກພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດເມຂ້າມມາເລີຍ ມາທ່ຽວໄດ້. ມາທ່ຽວໄດ້ສະບາຍ ຄ່າລົດກໍຖືກ ຈ້ຳບັດມາກໍຖືກ ບໍ່ແພງ ເຮັດກະດາດຂາວມາກໍ 50 ບາດ ຄ່າລົດເມກໍ 50 ບາດ ຄັນມີລົດສ່ວນຕົວມາ ຄັນມີລົດສ່ວນຕົວມາກໍແຮງດີເນາະ ໄດ້ຊິໄປຫຼາຍໝ່ອງຫັ້ນນະ ວ່າຊັ້ນຊະ ຈະໄດ້ເຫັນຫຼາຍໝ່ອງ. ໄປໃຫ້ເບິ່ງບໍ່ ໄປກິນນ້ຳຊາກັບເອື້ອຍ.
ບໍ່ ເຮົາມີແຕ່ບອກວ່າມາກັບເອື້ອຍ.
ບອກແລ້ວບໍ່ ເອົາມາຂ້າງນອກກັບເອື້ອຍ.
ເພິ່ນຊິຮອດຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ເພິ່ນມາຊົ່ວໂມງປາຍ ເພິ່ນຊິຮອດ.
ເອີ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນອອກມາບໍ່ເດ?
ອອກໄປແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ອອກມາກໍເດີນເຕີບແລ້ວ ພຸ້ນ ບ້ານນາເຊັງເນາະ ນາເຊັງ.
ໂອ້ ບັກພະສຸກກ່ອຍ.
ສຸກກ່ອຍບັກພະ ພຸ້ນ ໄກເຕີບໄດ໋.
ໄກເປັນຊົ່ວໂມງ.
ແຕ່ທາງໃຫຍ່ເຂົ້າໄປສຸດພັກພະກໍໄກເຕີບ.
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ໄກເຕີບແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ຢາກກິນນວນມັນ ໃຫ້ລາວຜ່າໃຫ້ເນາະ ກິນນວນ. ໃຊ່ໄດ້ລະ ໄປໃສລະ?
ໄປຫ້ອງນ້ຳ.
ລາວຜ່າຊີ້ນນວນ ນວນມັນພໍດີກິນ.
แซ่บน้ำมะพร้าวสดแซ่บ อากาศก็พอดีบ่ฮ้อนบ่หนาวมื้อนี้พอดีมื้อนี้อากาศมื้อนี้จักแล้วมื้อแลงสิหนาว
หนาวได
มื้อแลงหนาวเนาะยามมื้อแลงมาแล้วหนาว
หนาว มื้อเช้ากับมื้อแลง
แต่เขตตอนเที่ยงมานี่เนี่ยแต่เที่ยงมานี่ฮ้อนแน่น้อยนึง
อุ่นอุ่นอุ่น
อุ่นๆ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็เย็นๆแบบสบายแล้วล่ะ บ่ฮ้อนบ่หนาวว่าซั่นซะ ขาเฮือนก็จะปิดเลยเนาะ
แม่น
บ่เปิดเลยขาเฮือน ปิดเลย แต่เก่ารถเต็มหมดจอดแถวนี้
แม่น
มื้อนี้บ่มีรถ
ปกติแล้วมันสิมีร้านซี้นดาดแถวนี้เขาเจ้าเปิดแถวแคมของแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เฮ็ด
บ่เฮ็ด
แต่กี้มันมีร้านซี้นดาดเต็มมานั่งกินซี้นดาดแถวนั้นก็คัก
เออ
10 โมงเขาก็เก็บเดี๋ยวนี้บ่มี
เออ เดี๋ยวนี้บ่มีเนาะ
อือ
แต่ก่อนมีร้านอาหารใหญ่อยู่ว่างนั้นนะเทิงค่ะ ใหญ่นะเขายังเฮ็ดอยู่บ่เรื่องเขาเซาแล้ว
ยังเฮ็ดอยู่
ในเทิงหั่นใดมันเป็นศาลาใหญ่ๆหั่นใด
ยังเฮ็ดอยู่
เขาไปนั่งกินเทื่อหนึ่งหลายปีแล้ว
คนก็บ่ค่อยเข้าดอก
แต่อาหารแพงบ่
คนบ่ค่อยเข้า
อาหารแพง
คนบ่ค่อยเข้า
แล้วก็กับเดี๋ยวเขาสั่งอยู่เฮือนเบื้องทางนี้
อืม
ตึกนี้เอาไปให้ตึกนี้ไปเสิร์ฟนี่มันไปเสิร์ฟนะ
อืม
ข้าวผัดนี่จานหนึ่งแพงเด้อ บ่ได้กินมะพร้าวซั่นนี่
แม่นบ่
บ่ได้กิน
แซ่บเนาะ
มันหน่วยบ่ใหญ่หน่วยพอได้กินมะพร้าวน้ำหอมนี่ เนาะแม่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่ข้าวไฟ
มะพร้าวเออมะพร้าวไผ่เนาะ
คันน้ำหอมมันสิหอม
เพิ่น มันบ่หอม
มันหอมหวาน
มะพร้าวไผ่อันนี้
ข้าวไผ่ ข้าวคนถือพา
กินหลังท้อง
คนถือพาให้กินมะพร้าวไผ่
<laughs>
ลูกหัวบ่ใหญ่เขาลูกหัวน้อยเขากินมะพร้าวอันธรรมดายันฮู้ลูกหั้นหัวใหญ่
เออ ให้ลูกหัวใหญ่
เออ
กินมะพร้าวเนี่ยลูกหัวน้อยหัวงาม
ลูกหัวน้อยหัวงาม ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าจักแม่นบ่แม่นบ่จัก
กินล้างท้อง
จักเลาไปไสเนาะ
เออจักเราไปใส่ให้เราผ่าอันคีบนวลให้
หรือว่าเลานั่งอยู่หั้นบ่เบิ่งเราเบิ่ง
บ่นะ
เออไปแหละ
เราไปแล้วนะเราไปห้องน้ำแล้วเราไปใส่ เปิดหน้าที่ก่อน สงสัยเราไปห้องน้ำ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อสองเอ้ยน้องสองสาวพากันออกมา นั่งลมชมวิวทิวทัศน์แคมของเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย <laughs>